ขี่จักรยานมาทุ่งนา มาชมข้าว งานละเอียด แต่ที่เรากระงาม นี้แบบเขียวเลยจ้ะบรรยากาศดีๆนะจ๊ะ นี่เลยพระอาทิตย์ส่อง นี่คือนาแม่นะคะ เมื่อได้ขี่รถอ้อมบ้าน ปั่นจักรยานอ้อมบ้านออกกำลังกายนะคะนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ นี่ โอ้ เหมื่อยอีแท้เหมื่อยอีแท้เหมื่อยอีถึง ปั่นจักรยานจะออกมาดู ซุมหาปลานะคะตะกี้แม่ละออโทรมาบอกว่า เอาปลาไปบ้านแล้วรอบนึง หาคนสอยเห็ดแต่ว่า เฮาบอกเฮามาทงนาสิมาเบิงซุมจับปลาซุมจับปลาก็จับบ่ทันได้แล้วนะ เราจะไปเบิงสาอันนี้ เราจะไม่แวะเถียงนานะ อันนี้เอียดไปใส่ปะ กลับกันหมดแล้วนะเนี่ย อันนี้บ่อปลาตื้น จะสูบน้ำ บ่อตื้น เรากำลังจะพาท่านผู้ชม ไปเราก็จะผ่านป่า มะม่วงเรา นะคะ ป่าผลไม้ไอ้ที่ปลูกรุ่นหลังนะคะไม่ใช่ปลูกรุ่นแรก ปลูกรุ่นหลังไปดูปลากันก่อนนะจ๊ะ ปลูกปลา มาบ่ทันออกกลับบ้านไปแล้วดีบ่ทันได้เบิ่งเลยอันนี้ปลาอย่างปลาขาว
ปลาขาวอัน ให้ ดาว เอากลับบ้านไปแล้วครับ
กี้ไปพร้อมเหรอ
อันนี้จุดอันพวกผมเอาที่ไว้กินนะ
อ๋อครับเดี๋ยวไปเบิ้งสุนันตกปลากันเอาเขายื่นให้น่ะเอาทำแม่น่ะ
โอ้
<laughs> เป็นห่วงปลาอยู่ มาดูนะคุณผู้ชมเขาได้ยินเสียงปลาแล้ว นึกว่าปลาบ่อนคนบ่อนด้วยนะ นึกว่าปลาบ่อนคนบ่อนด้วยนะ
โอ้ยมาตายป่าหลายบ่อยู่ไปเลย
โอ้จากแล้วให้เขาเข็ดปูนตากแดด อันนี้บ้านเอาเล่นบ่น่ะ
โอ้ ไม่ได้หวานแหก ขาดหมดแล้ว
อันนี้ฝั่งนู้นดิ นี่คือหาปลา น้ำท่านแห้งอ่ะได้หลายเติบวะติ รอบนี้ได้หลายบ่น่ะ รอบนี้มีได้หลายบ่
มันได้
เจ้าไปเอาสักครั้ง
อ๋อ ยกดักจังซี่บ่
โอ้ย วันนี้สะบัด มันลากๆ ละวันเหรอ
อ๋อ
ที่ผมเชียง
ไล่นะ
หัวเป้า
ในคลองฝั่งนั้นตื้นนะครับ แต่เสียดีแล้วเนาะ ปลากระเดินเนาะ
ลองมาจี
กี โอ้ หิวเลย กินต้มไก่อิ่ม มื้อเว้นกินต้มไก่ อันนี้ที่เราสูบน้ำมาใส่ข้าวนะคะ เพราะว่าข้าวมันน้ำท่วมมันก็ตาย แล้วเขาก็จะสามนะคะ สามก็คือการดำนะคะ ตรงที่มันแหว่งๆ จังซี่เด้อเนี่ย นี่ แหว่งๆ จังซี่ นี่เครื่องสูบน้ำของเขา ที่เราไปตกปลากันตะกี้ แล้วแต่เลย อันนี้คือปลา หาหัวตะมาจากท้องนะ เมื่อยมากเลย โอ้ ปลาตัวเนี้ยเต๋อน่ะไม่อ๋อ
เด้อผัว
เนาะ
ไข่ผัวมึงดู
โอ้
แต่ไข่กินไข่หมก หมกไข่มันก็กินบ่ไหวแล้ว
บ่
เออ อันนี้แม่แพ้น่ะ
โอ้ นี่ไข่
ใส่เกียร์ใส่มักหนึ่งมันหยังก็เลยแม่เอาฟืนก็ใส่ไฟไว้แล้ว
โอ้ ปลาคอได้สะ
ปลาคอก็ขังไว้แล้วผมนะ
อ่ะ เอาไปเบิ่งปลาคอกันฮะ โอ้ ไปเบิ่งปลาคอกัน เขาได้หลายท่านะ เราแบ่งไปให้เราแล้วเหรอ โอ้ อันนี้ปลาอย่างวะนะ ปลาคอ เรามัดมันแกะยากนะคะ ผลงานมื้อนี้ ทำปลานะครับ เดี๋ยวเราจะทำปลาก่อนนะครับ